ฮั่นแน่
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon 5 นะครับแล้ววันนี้ท่านก็อยู่กับรถ Ferrari F40 นะครับ เป็นรถซุปเปอร์คาร์ยุค 90 เลยครับ ปี 1989 นะครับ ก็อีกปีเดียวก็เป็นปี 1990 นะครับ ก็สมัยนั้นเนี่ยมันคงจะสุดยอดน่าดูเลยนะครับ ดูภายในครับ เครื่องยนต์ เยี่ยมจริงนะครับ ก็อย่ารอช้านะครับทำเครื่องนะครับทำให้สุดนะครับ สุดครับ สุดครับ anti-lag สุดครับ เบรกสุดครับ ช่วงล่างเอาเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ รูปทรงอย่างนี้นะครับ ชุดเกียร์ก็สัก 8 เกียร์เลยนะครับ ชุดขับเคลื่อนนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นขับ 4 ล้อนะครับ เพราะน่าจะคุมไม่ไหวนะครับ ขับ 2 ล้อเนี่ย มาครับ ก็ติดตั้งอุปกรณ์จาก 691 แรงม้า เพิ่มขึ้นเป็น 744 แรงม้านะครับ เอาละครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ดู แรงดีนะครับ ดูภายในกันหน่อยนะครับ โอเค สุดยอดเลย เดี๋ยวลองขับดูกันนะครับ ไป ซุปเปอร์คาร์ก็คือซุปเปอร์คาร์นะครับ ก็เดี๋ยวปรับเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวไปพบกันในสนามแข่งนะครับ ไป
ฮั่นแน่
เอาละครับ เราก็มาถึงแล้วครับ เป็น street racing เลยนะครับ นี่ครับ ความสวยของยุคก่อนนะครับ โอ้โห ฝนตกครับ พายุ เรียบร้อยเลยอย่างนี้ แต่ละคันนะครับ ไป นี่ครับ 8 เกียร์ตั้งมาสับเร็วครับ แต่ว่าพายุนี่เป็นอุปสรรคเราอีกแล้วนะครับ แข่ง street คาดเดาไม่ได้ไป เลี้ยวได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเคเลยครับ ประคองไป ก็ถนนใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ขนาดมีน้ำขังอยู่ ที่เหลือก็แค่ต้องดูทางให้ดีนะครับ แล้วก็ระวังรถด้วย โอเคเลยครับอย่างนี้ วืดนิดหน่อยครับ ไปได้ครับ เอาครับชน โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยเลย จะโดนแซงรับเบียดครับ อย่ายอมให้มันแซง พายุแรงมากเลยฮะ แต่ F40 คันนี้ก็ยังขับได้อย่างนิ่งๆครับ ลมแรงอะไรก็ ไปได้ครับ โดนกระแทกเล็กน้อยครับเสียการนิดนึง ครับ เอาครับทางนี้เป็นทางยาวครับเกียร์8แล้วด้วย330แล้วครับ เกียร์สุดท้ายแล้วด้วย เตรียมตัวเบรกนะ โอเค เกือบไปครับนิดเดียวเมื่อกี้ เกือบชนนะ ยังได้อยู่ครับ เป็นรถที่ดีเลยนะเนี่ยคันนี้โอ้โห นี่ครับยับไปนิดนึงครับชนไปคัน ครับสนามแรกชนะอย่างสวยงามครับเดี๋ยวไปสนามต่อไปกัน
ฮั่นแน่
ครับสนามต่อไปครับ ลองเป็น cross country เลยครับลองของครับ ใครมันเอาจะบ้าเอาเฟอร์รี่มาวิ่งทางนี้ครับ ดูแล้วไม่น่ารอดฮะช่วงล่างด้วยนะ โอ้โหเต็มเต็ม ทั้งลื่นทั้ง เห็นมันคุมง่ายครับก็เลยลองเอามาดูครับ ไม่น่าจะไหวนะเนี่ยโอ้3รอบด้วยครับ พุ่งออกไป เดี๋ยวเบรกก่อนเบรก ต้องคุมความเร็วให้ดีครับโอ้โห ลูกโบลิ่ง เนี่ยต้องคุมความเร็วครับ ตืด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 พ่ออย่างยิง3รูไปเลยครับ เข้าสู่รอบที่2ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ นั่งเล่นเกร็งกันเลยทีเดียวครับตอนนี้ รถคันไหนขับง่ายๆเลี้ยวดีๆต้องเอามาลองของ ใช้จูนเดิมด้วยครับ มาครับไปต่อ เบรก ถลายไปกับพื้นหญ้า ไม่เกาะเลยสักนิดเดียวครับ แต่มันก็ยังไปได้นะแปลกดีเหมือนกันนะเนี่ย ทั้งที่ช่วงล่างน่าจะทำให้มันแบบถลายออกไปไกล ไกลมากแล้ว แต่ให้ไปสู้กับรถแรลลี่ตรงๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ไม่เคยรอดอยู่แล้ว โอเค ไปต่อครับ รอบสุดท้ายแล้ว ประคองไปให้ดีครับ นิดเดียวเท่านั้น เส้นชัยอยู่ข้างหน้าเราแล้ว เรียบร้อย ชนะเฉย เอาละครับโอเคเดี๋ยวไปต่อกันที่สนามต่อไปกันเลยครับ
ฮั่นแน่
นะครับก็มาถึงสนามถัดไปครับเป็น street racing นะครับ ที่พวกเราไม่เคยคุ้นเคยสักที เอาละครับคราวนี้ไม่มีฝนครับ น่าจะ พอได้อยู่มั้ง โอ้แต่ รถแต่ละคัน โอ้โห ตายแล้ว ไม่รอกันแล้ว ตายแล้วแต่ละคันโอ้ปกติอะไรก็มาครับ โอ้ตายแล้ว <laughs> วิ่งยังไงให้ทันเพื่อนเนี่ยโอ้พลาดไปคันนึงแล้วครับเรียบร้อย ครับ <coughs> ทางโค้งพยายามเหยียบให้เต็มที่ครับตอนหลังออกจากโค้งครับ อ้าวเรียบร้อยเลยหลุดแหกครับพลาดเองครับ เอาไม่โดน checkpoint ครับเมื่อกี้ พยายามเข้า checkpoint ครับ โอเค เข้ามาได้ฮะ เหงื่อตกกันเลยทีเดียว วัดกันที่ความเร็วแล้วนี่ รอบนี้ครับ เล่นยากซะแล้ว เอาแล้วครับ บี้คันหน้าไปครับทางตรงยาว ทางตรงยาว แซงไปครับ เรียบร้อย โอ้โดนแซงกลับครับ โหดจริงๆครับ ยินเสียงแม็กลาเรนข้างหลัง บี้มาแล้วครับแม็กลาเรน แม็กลาเรนบี้มาแล้วครับ เราบี้คันหน้าต่อ โอเคแล้ว โอเคแล้วครับ มาแล้วครับ พุ่งเข้าไปชนะ นิดเดียวจริงๆครับเกือบพลาดเกือบแย่
ฮั่นแน่
ครับก็ถือว่าเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ Ferrari F40 คันนี้นะครับก็ ใช้ได้เลยครับเป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ